วันนี้จะให้ชม พระปางนอน จะเสร็จแล้วเนี่ย สร้างพร้อมกันทั้งหมด3รูป3พระองค์ อันนี้พระปางสายญาติปางนอน หรือเรียกว่าปางพระนิพพาน ปางนอนแล้ว ปางนอนปางนอนขอให้โชคดีขอให้ร่ำขอให้รวย เดี๋ยววันนี้จะถ่าย ลง YouTube แล้วก็จะโพสต์ไปไลน์ ไป เพจ ไปหาแล้วเราบัวมาไปละ โอ้ไปในเปีย เราบัวมาเราขายหมดแล้วไอ้เปียเราขายดีใช่ แล้วก็มา วันนี้ก็จะพาไปดู พันพระองค์เล็ก หนึ่งเดียวในประเทศไทย ปาง อะไรปางเพื่อแผ่นดิน ไว้ในหลวง วันนี้จะพาดูยักษ์ก่อน โพส ขึ้นพร้อมกันสามพระองค์ ปางใหญ่ องค์ พุทธคยาตหรือพุทธพระปางนอน หน้าตัก25 เมตรสูง9 เมตร อันนี้ปางพระลีลาเสร็จไปแล้วนี่ ช่างครู่ สีชมพู แล้วก็มา สิงห์ ขนาด เคลื่อนเข้ามาตั้ง กู้บารมี รักษาพระพุทธองค์ ตอนนี้ก็ อาจารย์นิยมท่านก็สร้างพระ ปฐมกาลหน้าตัก5 เมตร ผมกำลังใส่มวยผมยังใส่ก้นหอย เพิ่งจะเริ่มเสร็จแล้วนี่อ้าว ไอ้ที่โพสต์บอก กล่าวก็มีเจ้าภาพจองเรียบร้อยแล้ว พิคเนกหรือ ถวายดวงตา ทำด้วยหยกดำ ก็อยากจะเป็นเจ้าภาพร่วมก็ สนใจก็โทรมา ติดต่อมาได้ ถ้าไม่ร่วมก็เป็นไรเพราะว่าเจ้าภาพจองเรียบร้อยที่จะพามาดู คู่องค์ใหญ่องค์5 เมตร กับองค์2 เมตร 50นี่เลยกำลังสวยเลยกำลังแต่ง มวยผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ นี่กำลังจะเสร็จ กำลังจะเสร็จแล้วนี่ กำลังจะเสร็จพอดีเลยนี่ กำลังจะเสร็จ ทำมวยผมเรียบร้อยแล้ว กำลังจะเสร็จกำลังจะเสร็จ อ้าว ใครอยู่ต่างประเทศ ไอแอดเห็นหรือยังมึงอ่ะ เฮ้ย ยังขาดตาขาดอุณโลมกลางน้ำผาก ขาดพลัง โอ้แดดมันส่องมา ไม่ค่อยชัดเลย แดดส่อง แดดส่องแดดส่อง มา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  สนใจก็มา ใครสนใจมาก็เป็นเจ้าภาพร่วมด้วยก็มีเจ้าภาพจองเรียบร้อยแล้วตา ขาอนุโลม ลงกลางหัวนี่เลย เอา ไทยเนี่ย ขึ้นไปทำทาทำทางกันหน่อย เอ้ยตรงนี้ทำตรงนี้หน่อยเนี่ยไม่สวย จะเสร็จแล้วเนี่ย นี่ จะเสร็จแล้วเนี่ย ซ่อมตรงนี้หน่อย ยังขาดตายังขาดตรงนี้ ไม่แพง สั่งได้ ทำบุญ ร่วมมา เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ มวยผม ตา มาได้เลย สร้างพูนร่วมกัน อานิสงส์สร้างพุทธรูป เพราะเหตุใด หนึ่งอายุจะยืนต่อได้10 ปี ต่ออายุได้10 ปี ถ้าใครได้ร่วมสร้างอานิสงส์ สร้างพระพุทธรูป เพราะเคยช่วยมาแล้ว องค์ไม่ใหญ่องค์ประมาณเมตรหนึ่ง คนตายแล้วฟื้น สร้างพระพุทธรูปถวาย มีประสบการณ์เป็นมาแล้ว อันนี้ใครก็ดีนี่ ใครจะเป็นบุญส่วนบุญร่วม กับพระปาง เพื่อแผ่นดิน สร้างเพื่อถวายในหลวงนี่ ในหลวงเป็นคนออกแบบพิมพ์ สั่งมาอย่างเงี้ย พระพิมพ์มาจากอินเดีย เป็นองค์แรก องค์แรก หน้าตัก2 เมตร 50 สูง ความสูงประมาณ 5 เมตรเนาะ น่าจะเป็น 5 เมตร 1 เมตร 2 เมตร 3 เมตร 4 เมตร ประมาณ 4 เมตร 5 เมตรเนี่ย ความสูง ใครสนใจก็โทรมาถามได้ หมายเลขเบอร์โทร 0611326024 ติดต่อพระฤาษีทองแท้ ได้ทุกเวลา 24 ชั่วโมงนะครับ วันนี้ก็ไลฟ์ให้ดูแค่นี้เนี่ย ใครสนใจก็โทรมาตามเบอร์นี้ ไปทำบุญร่วมก็โทรมาได้ จะเอาหมายเลขบัญชีวะ หมายเลขบัญชีก็ 020286 โอ้ย ไม่ใช่ ผิดแล้ว ผิด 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 เอาใหม่ เอาใหม่ 020289607 5 72 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 เอาละ วันนี้ได้ชมขวัญตา ขอให้เจริญหูเจริญตา สุขในบุญ อนุโมทนาสาธุร่วมกัน